นะครับวันนี้จากกล่องรีวิวต่อเมื่อคืนนะครับ แต่เมื่อคืนดูใน YouTube อันนี้ไลฟ์สดเลย นะครับ DNA DK12 Upgrade Kit MPM-6 แต่ตัวนี้เป็น KO นะครับ เป็น KO เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับ เพราะว่าก่อนที่จะใส่เนี่ย ดูเลยครับ ชุดหน้าอกขยับแขนอะไรถ้า มันหลุดดูครับ นะครับ มันชอบหลุด ตัวแท้ก็เป็นอย่างนี้นะครับ หลุดเห็นไหมครับ หลุด นะครับ รวมถึงชุดนี้ด้วยนะครับ ที่มันไม่ติดกับมือนะครับ เวลาเราจัดท่า นะครับติดอย่างเงี้ย แต่มันก็จะ ไม่แน่นเท่าที่ควร แต่หลักๆเนี่ยมันอยู่ที่ชุดนี้ หลวมนะครับ เสร็จแล้ว ชุดต่างชื่อว่า <laughs> DK-12 มีโมโจโมโจมาเดี๋ยวค่อยรีวิว นะครับ เราจะใส่ชุดเสริมมันก่อนนะครับ ชุดเสริมมันมีมาไม่กี่ชิ้นนะครับ แค่นี้เองนะครับ มีแค่นี้แล้วก็โมโจโมโจ นะครับ แต่ทีเด็ดจะอยู่ที่ตรงนี้ เดี๋ยวเราแกะมาดูเลยใส่เลยนะครับ ว่าตัว KO จะใส่ได้ด้วยไหมนะครับ แต่เขาแจ้งมาว่าใส่ได้นะครับ ก่อนใส่เนี่ยเราก็พับตัวนี้ข้างหลังนะครับ ให้เป็นทรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็พับลงมานะครับ ต่อมา แม่งงองแงงมากอะนะครับ ต่อมาที่เขาแจ้งมาก็คือใส่ชุดเสริมล็อกหลัง นะครับ มันจะ มีเห็นไหมครับ สวมเข้าไป แล้วก็สวมลงไป สวมไปให้สุด นะครับ สวมไปให้สุด แล้วก็แกนตัวยาวกดลงไปตามรูร่องนะครับ อันนี้ดันให้สุดนะครับ เห็นไหมครับ สุดแล้วมันจะ พอดี แต่ตอนนี้ ล้อเนี่ย มันจะยัดเข้าไปยังไม่สุด ไม่เห็นอีกเห็นไหมนะครับ เพราะว่ามันไปติดตรงที่เราใส่เข้าไปดังนั้น นะครับ ยกนิดนึง นะครับ ยกนิดนึง นะครับ ยกตรงนี้นิดนึงนะครับ เพื่อให้แล้วก็ดันล้อเข้าไปนี่นะครับ เรียบร้อย แค่นี้ นะครับ ยกไปนิดนึง นะครับ ไม่งั้นมันเข้าไปไม่สุด ให้มันอยู่อย่างนี้ นะครับ ให้มันอยู่อย่างนี้ เห็นกันไหมเนี่ย นะครับมันจะหมุนล้อได้ใช่ไหมอย่างนี้ถูกต้องนะครับมันจะชิด เพราะว่าตอนที่เนี่ยถ้าเราไม่ยกนะครับเดี๋ยว เนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้เห็นไหมมันจะกดเข้าไปไม่ได้ อย่างนั้นยกชุดที่เราใส่เข้าไปเนี่ย นะครับนิดนึงแล้วดันล้อเข้าไปปากเห็นไหมครับได้ละ แค่นี้นะครับ เสร็จแล้วตรงกลาง ใส่ตามรูนะครับ กดลงไป ต่อมาข้างใส่ข้างนี้เหมือนกันนะครับทำตามวิธีเดียวกัน นะครับสวมลงไป นะครับสวมให้สุด นะครับสวมให้สุด แล้วยกล้อ ทำวิธีเดียวกันนะครับเห็นไหมครับมันจะอ้าอยู่ นะครับยกล้อนิดนึงนะครับแล้วดันลงมา นะครับ นี่ นะครับเสร็จแล้วตรงนี้อาจจะโก่งเมื่อใส่สองข้าง นะครับ อาจจะโก่ง ดังนั้นเราก็ จัดให้มันดีๆนิดนึงนะครับเพราะมันอาจจะล้างกัน อันนี้อย่าพึ่งไอ้นั่นครับเสร็จแล้ว ชุดนี้นะครับ เราก็ยกนะครับมันเหมือนแทบจะไม่ได้ล็อกอะไรเลยนะครับ แล้วก็มีเดือยอยู่นิดนึง ดันเข้าไปแค่นี้ ดันแปะเข้าไปแค่นั้นเองผมว่าผมหาอยู่ตั้งนาน แค่นี้ นะครับเป็นอันเสร็จพิธี นะครับ ดูท่าเขาสดใสซาบซ่า นะครับ อ่ะ ยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวทีเดียวเลยนะครับเราจะมาลองขยับแม่งทีเดียวเลย ชุดปืนเนี่ย อาวุธเนี่ยให้มาหนึ่งคู่ถูกไหมครับ เราดึงแมกกาซีนตรงนี้ออก นะครับดึงออกทั้งสองข้างนะครับเขาให้มานะครับดึงออก มาเพื่ออะไร มันจะมีจุดอีกหนึ่งจุด นะครับ ที่มันไม่ติดกันเห็นไหมครับตรงปืนที่เราจะเสียบปืนใหญ่นะครับแล้วก็ตรงนี้มันเป็นบานพับ นะครับ ดังนั้นวิธีใส่เนี่ยเท่าที่ผมเทสดูตะกี้เนี้ย ใส่ที่มือไปก่อนนะครับเสร็จแล้วดันบานพับตรงนี้มาเข้าไป แล้วกดลงไปแค่นี้เอง นะครับแค่นี้ เห็นไหมครับ เห็นหรือเปล่าวะ เนี่ย เห็นไหมครับ ล็อกละ นะครับล็อกเรียบร้อย นะครับล็อกเรียบร้อย อยู่นะครับ ก่อนใส่จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับข้างนี้ มันจะไม่ได้เป็นต่อกันจะอิสระนะครับดังนั้น ใส่ไปอีกหนึ่งข้าง ใส่ตามที่ผมบอกนะครับง่ายสุด นะครับ ใส่เข้าไปในมือก่อนก่อนที่จะใส่ตามบานพับ นะครับเอาด้าน ทำตามด้านยาวนะครับ ใส่ไปก่อนนะครับเห็นไหมครับเสร็จแล้วก็เอาบานพับมา ตรงกระจกเนี่ยนะครับ แล้วก็ดันลงมา เล็งให้ตรงเหมือนเดิม นะครับเห็นไหมครับแค่นี้ แค่นี้เอง เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะมาเทสเลยนะครับว่า มันเจ๋งจริงหรือเปล่าสำหรับชุดเสริม DNA DK-12 นะครับสำหรับ Iron High MPM Iron High แต่ตัวนี้ KO นะครับตัวนี้ KO ภาวนากันนะครับว่าสรุป เป็นยังไงเท่าที่ดูเนี่ยนะครับ เท่าที่ดูเนี่ย คุณว่ามันเป็นยังไง นะครับอันนี้ผมยังไม่เทสชุดอาวุธให้ดูนะสวมเข้าไป หลักๆเนี่ยก่อนตะกี้ before เนี่ยหลุดแน่นอนนะครับ หลุดแน่นอน อันนี้ชุดหลังจากใส่แล้วนะครับ มานะครับเราจะมาลองโยกย้ายกันหน่อย นะครับ นี่ครับไม่มีหลุด นะครับ ไม่มีหลุด นะครับ ครับไม่มีหลุดเลยนะครับเห็นไหมครับ ไม่มีหลุด นะครับ ถือว่าใช้ได้ดีกว่าเดิม โคตรๆนะครับ ถ้าใช้ไม่ได้ไม่รู้พูดไงละนะครับเนี่ยครับ เนี่ย ของผม KO ไม่เป็นไร นะครับ ชุดนี้ด้วยนะครับชุดนี้ก็ไม่มีหลุดนะครับ ชุดนี้ เห็นไหมครับไม่หลุด อีกข้างหนึ่งมา ข้างของผมนี้ข้างนี้จะแข็งโคตรเลยเนี่ยผมไม่จับนี้ด้วยนะ เนี่ย นะครับ อันนี้ด้วย นะ เห็นไงไม่มีหลุด <laughs> ถือว่าสุดยอดนะครับสุดยอดผมว่าคุ้มอย่างเงี้ยคุ้มเงินนะครับคุ้มเงิน นี่ครับหล่อเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราใส่ part วุธนิดนึง อาวุธเดิมนะครับสำหรับปืนใหญ่ ของมันต้องมีละอย่างนี้ของมันต้องมีนะครับสำหรับท่านที่มีตัวแท้นะครับ แหมหล่อเลยนะครับ ไม่พออาวุธให้มานะครับ1 2 อันเมื่อคืนผมรีวิวไปแล้วดูใน YouTube ได้นะครับ จะไม่เหมือนกันครับทั้งสองกระบอกแต่สามารถดึงมีดออกมาได้ นะครับสามารถดึงมีดออกมาได้ถือมีดด้วยนะโหดๆหน่อยวันนี้ไหนๆ หล่อละ นะครับตัวนี้เป็น MP นะครับ ตัวนี้ KO ครับแต่เป็น KO ก็คือ <laughs> ก็มาจาก MP M6 นะครับสเกลไม่ oversize นะครับเป็น Masterpiece Scale นะครับ MPM ครับ เดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งอันรีวิวโมโจโมโจนะครับแต่นี้เราจะใส่อาวุธที่เขาให้มาเล่นเล่นดูก่อน
เออ
กราฟดีแบบนั้น
เดี๋ยวกูหาให้ก่อนเดี๋ยวหาแป๊บนึงเนี่ยเดี๋ยวกูไปหาวิทยาก่อน
นะครับ
เออ กูบอกคุยกับใครเขาให้ก่อนกูไม่รู้งานเยอะเปล่า ใจเย็นเดี๋ยวแป๊บนึงนะนึง ได้ โอเค เฮ้ยผมว่าลุงวันนี้แหละเรื่องพลาสติกกันน้ำเฉยๆนะ
ได้ พี่น่าจะได้เอาออก
เรื่องพลาสติกกันน้ำกับ
เสร็จแล้วปืนเนี่ยถ้าเราไม่ใส่นะครับ เราก็เก็บด้านหลังได้นะครับ มันจะมีรูนะครับผมรีวิวไว้เมื่อคืนนะครับก็ กดลงมา
โหแม่งมาเจอนี่แม่ง
ตัวนี้ต้องดันลงมาเดี๋ยวนะ
ทำแบบรีใหม่อีกรอบมาพวกมันถึงได้โคตรเซ็งเลย เคสมันถึงได้แต่เป็นเคสแบบเก่าอะพี่อันนี้ของครบเลยอะขอดูหน่อยได้ไหม จบเท่าไหร่พี่ อะไรครับ อันนี้จบเท่าไหร่
นะครับ ดาบ
ผมว่าเก็บดีกว่าไอ้ล็อตอันนั้นอีก
นะครับ
ต้องตั้งขา เพราะว่าข้อต่อแม่เหล็กเสียอย่างเดียวด้วย
อันไหนพี่
พวกข้อต่อที่เป็นแม่เหล็ก
โหดแท้นะครับโหดแท้
ไม่แล้วงี้ ผมทำไง
ใส่ขาแล้วทำใหม่
อ๋อส่วนใหญ่ถ้าเป็น
นะครับ
เก่านี่คือมันเป็นอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่เป็นแม่เหล็ก
เรียบร้อยนะครับสำหรับชุดเสริม
มันเป็นตัวเดียวใช่ไหม
DNA ไหลเฉียงสวยงามใช่ครับทศแล้วก็
ไม่รู้มาก่อนนะ
ยังไม่ครบนะครับยังไม่ครบยังไม่ครบ
ห้อยเลยนะ
ยังไม่ครบนะครับฟิกโมโจนะครับโมโจโมโจนะครับ
แยกเพราะว่าตัวคนมันเป็นหัว
เสียงดังลูกค้าเสียงดังเล่นแม่งเลย
แต่มันพอได้น้ำหนักได้
<laughs> อ้าวโมโจโมโจฉี่รถหน่อยนะครับ
คือผมเอาเข้าไปผม ก็ยังไม่ได้อะไรหรอกพี่ตอนนี้
นี่ครับโมโจโมโจ
ยังไม่ได้ลงตู้อ่ะ
นะครับ แย่แล้วโมโจนะครับ
ไว้
โอ้โหจำนะครับสำหรับเซตนี้นะครับผมว่า
อันนี้พี่ลองแกะมา
ตอนแรกดูเหมือนแพงนะผม pre-order อยู่ 1,200 นะครับ
ตัวที่ผมเคยประมูลมาไง
แต่พอทำใส่แล้วมันทำให้หุ่นเราเป็นอย่างเงี้ยนะครับผมว่า คุ้มค่า
แน่กว่านี้เหรอ
นะครับคุ้มค่า นะครับ
เป็นแม่เหล็ก
คุ้มค่า ก็ตามที่ท่านดูเลยนะครับว่ามันเป็นไง
น่าจะเป็น
นะครับ
ซีรีส์ของ
ว่าตัวนี้เป็น KO นะครับยังใส่ได้ถ้าเป็นตัวแท้เนี่ย ผมว่า ก็ค่อนข้างที่จะ ก็คือฟิลก็คือเหมือนกันนั่นแหละผมว่านะครับก็ถือว่าแน่นตอนนี้แล้วก็เรื่อง ใส่แล้วค่อนข้างที่จะ
ทรงสวยอ่ะ
เฉียงเหมือนของจริงด้วยนะครับแล้วก็ แน่น ตอนนี้เราเล่นได้ละซึ่งก่อนหน้านี้ไม่อยากเล่นเลยเพราะว่า เล่นปุ๊บเนี่ยมันขยับอะไรไม่ได้เลยนะครับ แต่วันนี้เราใส่แล้วเนี่ยถือว่า คุ้มค่าคุ้มค่านะครับก็ท่านใดสนใจครับ โอเควันนี้จบการรีวิว นะครับ DNA DK12 นะครับอัปเกรด MPM-6 Upgrade Kit แต่เพียงเท่านี้นะครับโอเคนะครับขอบคุณครับ
ผมลงกับพี่ไป 10 กว่าเต็มสูงเลย